มาดูการให้อาหารปลาบ้านเรากัน นี้เราใส่ตะกร้าให้มันกินได้ทั่วและกินได้นาน กินได้ทุกตัวเลย อาหารจะไม่ไหลไปเข้าฝั่ง ทำให้มันกินได้สะดวก ลูกปลาเล็กๆอะไรก็กินได้ เพราะว่ามันอยู่ได้นาน ประหยัดด้วย แรกๆอาจจะไม่กิน แต่พอนานไปมันจะเริ่มกินดีและกินดีด้วย ปลาเล็กปลาใหญ่ก็เข้ามากินกัน ไออาหารที่มันตะกอนลงไปก็ได้จำพวกปลาที่อยู่กินหน้าดิน แบ่งๆกันกิน เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาในกระชังกัน ให้ทั้งในกระชังและข้างนอก ในกระชังเราก็ใส่สวิงให้มันกินเหมือนกัน เพราะบางครั้งมันไม่ค่อยกิน เวลาเราหว่านไปเนี่ยมันไม่ค่อยกิน แต่เราใส่ในสวิงไว้เนี่ย มันนึกอยากจะกิน เดี๋ยวมันก็กิน ทำให้มันโตกว่าเดิม เมื่อก่อนไม่ไม่ใส่เนี่ย มันไม่ค่อยกินอาหารเลย แต่พอใส่ไว้เนี่ย เกลี้ยงทุกวัน แล้วตัวก็โตดีขึ้นด้วย อีกอย่างอาหารจะไม่ลอยไปติดขอบ ซึ่งถ้าติดขอบแล้วลูกปลามันจะแย่งกินจากข้างนอก ทำให้อาหารหมดไปโดยใช้เหตุ ซึ่งเปลืองเปล่าๆแต่เราใส่ไว้ในสวิงเนี่ย ลูกปลาข้างนอกมันจะดูดไม่ได้ อันนี้เป็นข้อดีอันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่กัน เนี่ย เราใส่ไว้ใน เราให้นอกบ้างเล็กน้อย แล้วก็เอาใส่ไว้ในนี้ กระชังอันนี้มันมีปลาอยู่ไม่เยอะ ก็ใส่ไว้นิดนึง ปลาในกระชังเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงนะ ปลาลูกปลาที่มันเข้ามามากินอาหารในกระชัง พอนานๆไปมันก็โตขึ้น เราก็คัดเป็นรุ่นๆ แล้วก็แยกใส่กระชัง แล้วก็เลี้ยงต่อ มันก็โตดีนะ ประหยัดด้วย แต่ในในกระชังแต่ละกระชังเนี่ยเราจะใส่ปลาช่อนไว้ประมาณตัวโตๆประมาณครึ่งโลประมาณกระชังละหกเจ็ดตัว เพราะหลังจากนี้เราจะไม่ให้ลูกปลาเข้ามา ถ้าเข้ามาก็เป็นเหยื่อปลาช่อน อีกอย่างปลาช่อนเราก็ได้กินด้วย แล้วจะมีใส่ปลาหมอไว้กระชังละประมาณ สี่โลห้าโล อันนี้ก็ช่วยกินลูกปลาที่มันเข้ามาข้างใน ไม่นั้นเราจะเลี้ยงมันไม่ได้ เพราะลูกปลาเนี่ยมันเข้ามากินอาหารหมด ก็เลยหาวิธีแก้โดยการเอาปลาช่อนเข้าไปใส่ แต่ต้องปิดปากกระชังนะ ปลาช่อนมันกระโดดแรง ที่ตรงนี้จะมี ข้างข้างหลังแพเนี่ยมันจะมีปลาเข้ามากินเยอะ ตรงนี้มันจะมีปลาในบ่อมันจะมีปลาหลายปลา มีปลาสวาย ปลาบึก ปลายี่สก โอ้เยอะแยะเลย ปลาเลี้ยงไว้ให้มัน สมดุลกัน อยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่า อย่างละนิด อย่างละนิดใส่เข้าไป แต่ที่มากจริงๆเนี่ยลูกปลานี่มันเกิดเยอะมาก ดูเข้ามาเยอะแยะเลย หลังจากที่มันกินในสวิงข้างบ้านแล้วมันจะตามกลับมาตรงนี้ ดูเยอะมาก มันแน่นซะจนต้องให้ออกทุกวัน นี่เราก็เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติให้มันไม่ถึงกับเต็มที่ แต่ก็ พอได้ระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้หวังเป็นพาณิชย์เท่าไหร่ หมดแล้ว โอเค กลับกัน เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวัน